เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เข้มแข็งไหม
ครับผมใช้ได้ครับเอาอย่าง
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ครับ เอาเอาซ้อมทีละด้านดีไหมครับ
อ่ะ
เอาฝั่งซ้ายมือของผมนะครับพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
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 เอาละครับตบมือครับ พี่น้องครับ
ครับ
วันนี้ พวกเราพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตย ในนามใหม่นะครับ ยามเฝ้าแผ่นดิน
นี่
<laughs>
เขามีลูกตา
ใครยังไม่มีครับเสื้อยามเฝ้าแผ่นดิน อ๋อมีกันหมดแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่ได้ซักก็เลยยังไม่ได้ใส่แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับเวทีด้านโน้นนะครับเต็นท์ที่มีไฟสว่างสว่างด้านขวามือของผมไปซื้อติดตัวคนละตัวไปฝากลูกฝากหลานที่บ้านด้วยนะครับ
นอกจากซื้อเสื้อที่เป็นที่ระลึกแล้วเนี่ย
ครับ
สำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะบริจาคให้กับ
ครับ
ภาคีคนโคราชนี่นะครับ
ครับ
ร่วมบริจาคได้นะครับทั้งสองฝั่งเพื่อเป็นพลังให้เขาเนี่ยทำกิจกรรมทางการเมืองต่อไปในภาคประชาชนให้เข้มแข็ง
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะว่าภารกิจเมื่อกี้เท่าที่ผมฟังจากพี่น้องภาคีโคราช ยังต้องต้องทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ที่พวกพี่น้องโดยเฉพาะชาวอีสาน คนโคราช จะต้องร่วมกันต่อสู้ มีประเด็นหนึ่งอาจารย์ครับเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโครงการอภิมหาโปรเจกต์
ครับ เป็นยังไงฮะ
ก็เรื่องเห็นบอกจะทำถนนลอยฟ้ามาโคราช
โอ้ยเหรอ
ครับผม ซึ่งโครงการนี้พี่น้องชาวอีสานหลายคนเนี่ยได้พินิจพิเคราะห์กันแล้วว่ามันจะเป็นโครงการที่ถลุงเงินงบประมาณโดยไม่จำเป็นครับ
โอ้โหนี่
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนนี่มีความสำคัญที่จะช่วยกันสอดส่องช่วยกันเฝ้ามอง
ครับ ครับ
นะครับให้บ้านเมืองนี้เป็นบ้านเมืองที่มีความโปร่งใส
ครับ
ช่วยกันตรวจสอบทำให้ภาคการเมืองเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังจะทำอะไรก็ต้องรู้จักฮิริโอตตัปปะ
ครับ
รู้จักความเกรงกลัวความละอายต่อบาป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องคนโคราชพร้อมสู้ไหมครับ เบาเบาสู้ไหมครับ ดังขึ้นมาหน่อยอีกนิดนึงนะ
ครับ สู้ไหมครับพี่น้อง อ่าค่อยใจชื้นหน่อย
เอาละ
เอาครับ
ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับจะเป็นท่านช่วงเวลาที่ พ่อแม่พี่น้องเฝ้ารอคอยมานานโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ชมที่
ครับ
astv อยู่
ครับ
ตอนนี้เราถ่ายทอดสดนะครับเป็นรายการถ่ายทอดสดทาง astv แต่อยากจะบอกพี่น้องชาวโคราชว่า
ครับ
อย่ามัวแต่ชมทางจอทาง astv ทางเคเบิลท้องถิ่นอย่างเดียว วันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
ครับ
นะครับเป็นการจัดรายการยามเฝ้าแผ่นดินสัญจรครั้งแรก
ครับ
เป็นภาคพิเศษนะครับ แล้วก็พิธีกรคราวนี้เนี่ยที่มา ซักถามคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยครบทีม
ครับเป็นตัวจริงเหมือนกัน
ตัวจริงเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ให้เสียเวลาเลย
ครับ
นะครับวันนี้เรามาพบกับรายการยามเฝ้าแผ่นดินสัญจรครั้งแรกณ
ครับ
ที่โคราชแห่งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณสนธิลิ้มทองกุล
คุณสโรชาพรอุดมศักดิ์
และ คุณจินดารัตน์เจริญชัยชนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยว คุณแอมกับคุณแอน จะซักถามผมคำถามที่ไม่ได้คุยกันมาก่อนเลย
ว่า
เป็นระยะเวลาประมาณสี่สิบห้านาที แล้วจะพักสักสิบนาที แล้วเขาจะให้ผมขึ้นมาเดี่ยวไมโครโฟนคนเดียวเลย ในภาคภาคสองเพราะฉะนั้นแล้วรายการนี้จะมีสองภาคนะครับ ภาคแรกคือยามเฝ้าแผ่นดินกับสโรชาพรอุดมศักดิ์และก็จินดารัตน์เจริญชัยชนะ และสนธิลิ้มทองกุล ภาคสองเป็นรายการลุยเละโดยสนธิลิ้มทองกุลนะครับ
เอางั้นเลยนะคะ หลายท่านทราบดีว่าเวลาคุณสนธิเดี่ยวไมโครโฟนนั้นเลือดสาด
เลือดสาดเต็ม
อยู่
วันนี้
จอ
อยู่ใกล้ไม่ไม่ปลอดภัยค่ะ
คืนนี้อดทนรอสัก สี่สิบห้า นาทีแล้วจะเห็นว่าเลือดใครคืนนี้เลือดใครจะสาดกันแน่นะคะ ที่แน่ๆก็คือว่าพี่แอนคะวันนี้เรามา
ค่ะ
หลายหลายหลายต่อหลายท่านที่เคยร่วมเวทีพันธมิตรมานะคะก็ทราบว่าบุคคลที่ขึ้นมาบนเวทีเนี่ยมากันเกือบจะครบนะคะพี่อมรมาอาจารย์ปานเทพมานะคะพี่คำนูนมา อีกหลายต่อหลายท่านพี่หมียุทธิยงก็มาที่ขาดไปท่านหนึ่งที่ปกติแล้วเราจะเห็นในเวทีพันธมิตรทุกๆครั้ง พี่ของเราที่เรารักและก็เคารพที่จากเราไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะพี่สุวิทย์วัดหนู วันนี้แอมขออนุญาตถือโอกาสขอเวลาสักหนึ่งนาทีนะคะที่เราจะ ทำความเคารพและก็ระลึกถึงดวงวิญญาณของบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ต่อสู้ แล้วก็ผู้ที่ไม่เคย ที่จะท้อถอยต่ออำนาจบุคคลที่เป็นวีรบุรุษอย่างแท้จริงพี่สุวิทย์วัดหนูค่ะ ค่ะ
เราขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่สุวิทย์วัดหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลมาเนี่ยหลายคนบอกว่าเอาอีกแล้วฉันจะนอนไม่หลับอีกหรือเปล่าวันนี้คุณสนธิ ตกลงคนโคราชจะนอนไม่หลับอีกไหมคะ
มาเปิดใจ
ค่ะ
ยามเฝ้าแผ่นดินคนนี้ ตอนนั้นจำได้นะคะย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราต่อสู้กับระบอบทักษิณในช่วงแรกๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่าจะได้รับชัยชนะแล้วล่ะเกือบแล้วเกือบแล้วจนกระทั่งคุณสนธิพูดออกมาประโยคนึงซึ่งทำให้ทั้งทีมงานน้องๆหลายคนเนี่ยถึงกับตกใจ ที่บอกว่าเมื่อไล่ทักษิณไปเสร็จแล้วเนี่ย นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ซึ่งแอมละเป็นหนึ่งในนั้นที่ตกใจและรู้สึก เริ่มเหนื่อยใจเล็กๆว่าโอ๊ย มันน่าจะเป็นจุดจบทำไมมันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็นั่นแหละเป็นที่มาของยามเฝ้าแผ่นดิน
คือคนชอบถามผมว่าเหนื่อยไหม ดีใจไหมที่ทักษิณไปแล้ว ผมบอกคุณเนี่ยไม่รู้อะไร สงครามเพิ่งเริ่มต้น เวลาสู้ทักษิณเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้อง เรามีศัตรูที่เราเห็นชัด สู้ทักษิณเนี่ยเหมือนสู้กับเสือคุณแอน ใช่ไหมเหมือนเวลาแฟนคุณที่บ้านนะสู้กับคุณเนี่ยเขาเห็น
ไม่
ใช่ไหมว่าเขาสู้กับคุณนะเพราะคุณไปงอแงกับเขาคุณไปพูดมากคุณไปจุกจิกกับเขาเนี่ยเห็นชัด เสือเนี่ย เรายืนจ้องตามันพวกเราเนี่ยจ้องตามันเป็นเวลาปีหนึ่ง เราพลาดเมื่อไหร่มันตะปบเราฆ่าเราทันทีเลย นะฮะเหมือนอย่างที่คราวที่แล้วเนี่ยที่พยายามฆ่าผมไม่ว่าจะเป็น ภาคสี่นะฮะที่ขอนแก่นผู้บัญชาการภูธรภาคสี่มากระชากไมโครโฟนออกจากปากของคุณอวยชัย มะทานะฮะ จำได้ใช่ไหมพี่น้องที่เคยดู astv นะฮะหรือว่าอดีตผู้บัญชาการภาคสามคนคนที่ไปไปแล้วเนี่ย นะฮะเป็นคนซึ่งสั่งตำรวจยโสธรไปแจ้งความจับผมกับคุณแอม คุณแอนนี่คุณยังไม่เคยโดนหมายจับแต่คุณแอมนี่ขึ้นศาลมาหลายครั้งแล้วนะฮะ
มันพะยะค่ะ
ฮะ ลักษณะแบบนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ช่วงที่มีหมายจับออกที่กรุงที่ยโสธรและส่งไปเขาเตรียมขอศาลยโสธรเอาหมายจับไปจับผมคุณแอมที่กรุงเทพ แล้วกาจะนั่งแยกรถออกมาเลย ให้ผมเนี่ยนั่งรถตำรวจไปคันหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้อาจจะมีรถบรรทุกมาชนที่ไหนก็ไม่รู้ ปรากฏว่าตำรวจล่อสนธิคอหักตาย มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วสู้กับทักษิณเหมือนสู้กับเสือ ไม่เป็นไร เรารู้ไง แต่วันนี้เราสู้กับใครก็ไม่รู้
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น เพราะว่ามันเป็นซ่อน